のなら誰かが描いた道じゃなくて、誰かが選んだステージじゃなくて、僕たちが作ってたストーリー、決して一人にはさせないから。いつかその胸に秘めた刃が鎖を断ち切るまでずっと。
อืม โอเค สวัสดีปีใหม่แล้วโอเคน่าจะ วันปีใหม่ นั่นเองไงครับก็ครับใหม่ของ เอะอันนี้อนิเมะนะจากก็เรื่องกันที่กับแปดที่จบกันเลยครับคิวเฮ้ย วันปีใหม่แล้วก็น่าจะอะไรทุกอย่างที่กันที่ดีก็จบเว้ยไอ้ห่า เอาครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ KRK ที่จบใช่ไหมฮะวันนี้ผมจะมา เล่นเกมบัดดี้โกลเด้นแบนในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะคะก็ในเซิร์ฟที่ก็จะก็ของปีใหม่นี้จ่ายกันได้ที่เดียวจบกันเลยครับว่าจะนี้ฮะก่อนนะ คือ เพลงใหม่ก็จะสามอย่างไอ้สองอย่างแหละ ของยังไงได้ทุกอย่างฮะโอเค ไอ้ทุกอย่างนี้ก็จ่ายไปเรื่องที่ก็ก่อนครับโอเครอสักครู่ อันนี้ก็คือรักของขวัญของที่ก็สองอันกันจาก บัดดี้อนิเมะนะฮะจะก็ได้ของกันที่เก้าอีวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งถึง แปดไอ้แปด เมื่อ รู้กันนะพี่ก่อนครับก็ ที่อันนี้ฮะก็จะยัง ที่เดียวก็จบกันเลยที่จ่ายกัน ของที่กับแปดที่เดียว ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้เลยครับ ก็จ่ายกันไอ้ทุกอย่าง ที่ยังไงหลายอย่างนะฮะ เรื่องที่ ที่เดียวสองครับก็ต่อไปคือ อันนี้ โทมิฮะก็จากกันที่ทีเดียวก็จบกันเลยครับที่ว่าจ่ายกันยังก็ทีเดียวกันก่อนที่ก่อนครับ
石とか絆創膏とかいろいろ集めてる。
โอเคก็โทมิอ่ะ
集めるのが好きだから。
โอเคกันอย่างเดียวจบกันแล้วก็ต่อไปคืออายะฮะก็จากกัน ของทุกอย่างเลยแค่กันเองนะ ของก็จะเป็นปีหน้าก็เขียนนั่นเองนะ ของก็ปิดเทอมกันนี่ก็ก่อนกันที่ก่อนครับว่าจะนั่นก็ที่ก็ทีก็จบเลยครับ
パステルパレットのピンク担当、あやです。イエイ。
โอ้ยกันจ๋าจัง ก่อนกันที่ก่อนเขาก็ต่อไปก็น่าจะ อันนี้ไง ไปต่อก็คือ คาซึมิฮะ คาซึมิก็ จะ ของปีใหม่ก็ของคาซึมิฮะจะ อะไรทุกอย่างก็เคยรู้จักเลยครับ
アリサの蔵って秘密基地みたいで好きなんだ。
โอเคนั่นคือของสกิลของใหม่ของสกิลคือของโทโมมิก็7.0แล้วก็ perfect แล้วก็150% เลเวลนะ แบบนี้ค่ะก็จะ เกี่ยวกับอะไรทุกอย่างนะฮะก็จะ ที่ก่อนนะต่อไปคืออายาฮะก็คือ7.0แล้วก็ perfect ฮะก็แบบนี้ก็150% เลเวลฮะจะก็จะที่อันในอายะก็จะได้งานก็เฉยฮะก็จะนี่ฮะต่อไปคืออันนี้โอ้โห อะไรก็จะอย่างนี้ก็คือ7.0แล้วก็ perfect แล้วก็150% เลเวลฮะก็จะอันนี้ก็ถ่ายรูปก็ก่อนที่ไอ้รูปอย่างนี้ก็เอาก็ว่าปีใหม่คือ 7.0แล้วก็130% เลเวลฮะก็คือ ไซไอ้ ไซอะไร ก็จะไอ้อยู่ตรงนี้ฮะอันนี้คืออันนี้ ก็ขวางนี้จากนี้ ที่อยู่ตรงนี้ฮะก็ต่อไปคืออันนี้ฮะ ที่คือ7.5แล้วก็ better และ perfect จะ110เลเวลเปอร์เซ็นต์เลเวลฮะจะ อันนี้ใครๆทุกอย่างแบบนี้ก็คือก็จะจากของก็ปีใหม่ฮะก็จากนี้ฮะก็ต่อไปคือคาซึมิเองฮะก็คาซึมิก็คือ7.0แล้วก็100% เลเวลฮะอยู่อะไรก็อย่างนี้ก็เขาขี่กันกันเนอะเอากันก็คือคาซึมิก็ไปกันค่ะ นี่ฮะ หางมีอาจารย์ก็ยังทีเดียวจะเลยฮะก็โอเคนะก็ สลับก็คือคาเทก็อะไรทุกอย่างเลยที่ถ้าสวยก็จะดูที่ทำครับ
番組でやった雪合戦、ひなちゃんに狙い撃ちされちゃいました。
โอ้ยขี้ยเหรอทำไมก็เยอะๆแบบก็ทีกันทีโถ วันปีใหม่นี้ก็คือไอพี่มีครบ7อันเลยฮะก็จะ รับกับขวาคืออันนี้ อากามิฮะก็450ก็8.0แล้วก็20% เลเวลฮะก็จะก็ดึง อันนี้ก็จะขโมยฮะก็จะ ทีเดียวจะถอยใจอยู่จุดกันฮะก็ต่อไปคือขโมยฮะก็ขโมยแล้วก็7.0แล้วก็30% เลเวลฮะก็จะขโมยฮะก็จะ ขโมยแหละก็จะแค่กันเองกันที่ยังจบกันเคยครับโอเคมาจากกันเรื่องกันที่ก่อนฮะ อันนี้ก็คือ เป็น 50%ก็คือคาสมิก็ 65% ฮะก็จะ คล้ายๆทุกอย่างเลยฮะก็ที่คือคาสมิก็คือไอ้ยะก็ 4% แล้วก็รังจางก็ไอ้คือรังก็ 15% นะก็คาสมิก็ 65% ฮะก็ โยกิก็ 4% แล้วก็โคโกก็ 13% ฮะอาจารย์ แค่นั้นเองก็จะจบกันสักทีให้เขาที่ขอให้ด้วยครับก็จะจ่ายกันหนึ่งด้วยครับ
今夜は天文部の活動をするの。冬の星座をたくさん見つけるわ。
โอ้ยจะมีโอ้นี่แหละนี่ก็ที อันนี้คือแซมแม่แซงอาไปพ่อของ อีซี่โดโมฮะก็อีเวนต์ของคับปี้ของคาสบีเองฮะก็จะ เพลงใหม่ก็ใช้เรื่องให้ของฮะอันนี้ก็คืออันหมดเลยฮะนี่ฮะ อันนี้ก็ใคร ก็คือ เลือกอะไรใคร ไหนอย่างไรใคร ยังไงใครทุกอย่างฮะ ทีเดียวจบเลยครับโอเคเนาะ
今夜は天文部の活動をするの。冬の星座をたくさん見つけるわ。
เอาอีกแล้วปัดโห นี่ไงบ้าสักทีก็เนี่ยโอเคถ้าจากก็จะแค่กันเองกันทีนึงก็ ของปีใหม่ก็ดี ของข้าก็น่าจะ อะไรทุกอย่างเนี่ยเคยก็ไม่รู้จากการทำไปอันนี้ก็อันนี้ก็เที่ยวก็ต่อกันเรื่องอันนี้ก็ทุกอย่างของอีเวนต์มาจากหนึ่งค่ะก็โอเคก็ เสื้อที่ขอตัวก่อนค่ะก็ถ้าชอบอย่างให้กดไลค์ค่ะก็อย่าลืมให้กดติดตามนะคะก็เดี๋ยวค่ะจะนี่อายุติดเยอะก่อนค่ะที่ว่า เล่นไปเยอะค่ะก็น่าจะ อะไรก็ติดดีค่ะขอที่อย่างเนี้ยใครไม่รู้จักก่อนค่ะว่าแบบนี้ก็ทีเยอะเยอะจะก็เคยที่อย่างเงี้ยกับค่ะโอเคก็ เสื้อที่ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ สเกนให้ไหม
誰かが描いたイメージじゃなくて、誰かが選んだステージじゃなくて、僕たちが作ってたストーリー、決して一人にはさせないから。いつかその胸に秘めた刃が鎖を断ち切るまでずっと。